โอเคหรือยังเนี่ยโอเคเริ่มได้เลยไหมได้พร้อมแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
อย่า อย่าช่วยกูด้วยอย่าทำกูเลย
เฮ้ย เงียบนะไม่ต้องร้องด้วย โอเค ไม่ต้องร้อง
ไม่โอเคอย่าทำกู
แกไม่มีทางเลือกนี่นะแต่ฉันเลือกให้แกแล้วล่ะ
อย่าเลือกกูให้กูได้เลือกมา กัน
เอาละถอยไปหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวโดนลูกหลงเอา โอเค เฮ้ยเงียบสักทีสิกูจะเล็ง
ไม่ต้องมาเล็งไม่ต้องมาเล็ง
3 วันก่อนหน้านี้ Ubisoft ภูมิใจเสนอ เกาะสวรรค์ที่แสนอันตราย ยังไม่มีการค้นพบ ชายหนึ่งคน คริสโตเฟอร์ มินพลาส จะพิชิตป่าที่แสนอันตรายนี้ โปรดติดตามการผจญภัยของเขา และนี่คือ ฝ่านรกไกลปืนเที่ยง ให้เสียงภาษาไทย
ใช่ที่ไหนเล่ามันต้องชื่อว่าวัสลีนโดนลูกโม่ยัดปากต่างหาก เฮ้ยว่าไงพบกับคริสมินพลัสเจ้าตำนานนะครับและในวันนี้เราจะมาถ่ายหนังบนเกาะให้กับเกม Assassin's Creed และ
เดี๋ยว
Ezio
คริสนี่ Far Cry 3ไม่ใช่ Assassin
Far Cry 3
ไม่ใช่ Assassin's Creed Far Cry
กูไม่ผิดนะครับเฮ้ยพวกพบกับผมคริสมินพลัสเจ้าตำนานนะครับแล้ววันนี้เราจะมาถ่ายหนังบนเกาะให้กับเกม Far Cry 2 นะครับซึ่งในวันนี้ Ubisoft ได้ส่งผม
คริสนี่มันภาค3นะ Far Cry 3
3เหรอ
ใช่ใช่มันเป็นไตรภาค
พ่อเหรอ Ubisoft ได้ส่งผมให้มาเผชิญโชคในเกาะนี้3วันรู้อะไรไหม กว่าผมจะรอดตายได้เนี่ยนะมันต้องฝึกฝนตั้งแต่ออกมาจากรูขี้ของแม่ไม่ใช่ช่องคลอดเลยทีเดียวเอาละผมจะสอนคุณเกี่ยวกับ
Hello
แบรี่ ปิดวอกกี้ทอกกี้ซะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่
เงียบ สัตว์เอ้ย
3 2 1พ่อมีเยอะนะ
ที่นี่นั้นเต็มไปด้วยฝูงลิงมากมายเลยนะครับและผมก็จะตามล่าลิงเหล่านั้นและผมก็จะต่อยมันให้หน้าสั่นเลยเพราะกูนี่เก่งแต่กับลิงเท่านั้นไอ้สัตว์เอ้ยกูบอกให้มึงปิดวอกกี้ทอกกี้ไงคริสมึงช่วยแหกลูกตามึงดูหน่อยมันใช่วอกกี้ทอกกี้กูที่ไหนอ่ะ
Hello คริส
เอาไอ้
ได้ยินฉันไหมเพื่อน
แม่งเอ้ย กูได้ยินมึงแล้วนะ
เยี่ยมนายเป็นไงบ้างอ่ะเห็นพวกเราไหม
อ๋อใช่ฉันเห็นนายแล้วอยู่ตรงนู้นน่ะ
เราอยู่บนเรือ
ครับวู้ฮู้ ไม่บอกแม่งนึกว่าพะแนงหมู ใช่ฉันเห็นนายแล้วโอเคเอาละเปิดปาร์ตี้กันเลย
นายน่าจะมาอยู่ที่นี่นะ
กูขอแช่งแช่งมึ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 งขอให้เรือมึงจมแม่งเอ้ยพวกแม่งได้แดกเหล้ากันทั้งยกแก๊งเลยแถมได้ใช้บริการดูดไส้อั่วอีกให้ตายเหอะกูอยากไปชิบหายเลย
โอ้โหนั่นมันแตงโมเป็นสิว
เฮ้ยมันถ่ายหาพ่องอะ
เฮ้ย จะมาจับเลนกล้องทำไมวะฮะนี่มันตั้ง 1,500 เหรียญนะเว้ยมึงนี่
แม่งเอ้ยแตงโมเป็นสิวอยากสัมผัส กฎข้อแรกในการเอาตัวรอดนั้นก็คือต้องหาแหล่งน้ำถ้ามึงขาดน้ำใน3 วันนั้นมึงตายแน่
จริงเหรอเนี่ย
กูก็ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นมึงอย่าถามกูดีกว่าจริงๆกูก็ไปลอกเขามา
เฮ้ยแล้วคิดว่าน้ำที่มึงเหยียบอยู่เนี่ยมันสะอาดมากนักเหรอวะเนี่ย
ก็กูกำลังหาแหล่งน้ำสะอาดอยู่นี่ไงโอเค
ก็มึงมันรวยนี่หว่ามึงเห็นอะไรก็ perfect ไปหมดนั่นแหละ
เฮ้ย Ubisoft จ้างกูมาทำห่านนี่แล้วเขาก็จ้างมึงมาแบกกล้องถ่ายซึ่งมึงก็ทำได้แค่ซูมเข้าซูมออกเนี่ยนะ
กูถูกจ้างเพราะกูถ่ายเก่งเว้ยปากหมางี้ไม่น่าปล่อยให้แก่เลย
บิ๊กมาม่าภาค2คงจะดีสุดละมั้งสำหรับมึงอะ
ชิบหายแล้วงูคริสแมงสาบแมงมุมตัวเฮ่ก็มา
เฮ้ยไหน ไหนวะไหนวะ
เอาไส้อั่วมาคืนไป
ตลกไหมไอ้สัตว์ เฮ้ย นี่ไงฉันบอกแล้วว่าฉันต้องเจอแหล่งน้ำสะอาดเป็นไงเล่า รู้ไหมฉันตั้งชื่อน้ำตกนี้ว่าอะไร ฉันตั้งชื่อมันว่าอีเห็ดสดแบรี่ไงล่ะ <laughs> นี่มันเป็นน้ำจืดที่หอมหวานที่สุดในโลกเลยนะจะบอกให้
คริส
กูขอแหละ กูแสดงมาเหนื่อยทั้งวันแล้วนะโอเค
มึงดูนู่นก่อน
แบรี่อะไรของมึงเนี่ยมึงเงียบไปเลยกูกำลังอารมณ์ดี ฮะ อะไร เฮ้ย เลือดเหรอเนี่ย อะไรวะน่ะนี่มันอะไรนะใครแม่งมาตายแถวนี้โอ้
<laughs> มึงนี่มึงแดกน้ำนี่จากศพ โอเคไหมพวก
มึงโปรดกรุณาอย่าเอาคลิปนี้ลงเน็ตเด็ดขาดเนี่ย
กูสัญญาว่ากูจะรีบอัพ เฮ้ยนั่นอะไรวะน่ะเฮ้ย
อะไรวะ เสียงมันมาจากแถวนี้นี่หว่า ไหนวะเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยนั่นมันกวางใช่ไหมน่ะ
แต่กูว่าน่าจะเป็นคนนะ
เฮ้ยแต่ฉันว่ามันเป็นกวางแน่ๆเฮ้ยดู
มึงเมาบุหรี่อะไร
นั่น
นั่นมัน
คนทะลุกวางคนทะลุกวาง
อู้ตื่นตาตื่นใจ
โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว คุณครับ ได้โปรด อย่าฆ่าผมเลย
ไม่ผมไม่ได้จะมาฆ่าลุงไม่เอาเชี่ยใครยิงวะสัตว์เอ้ยวิ่งวิ่ง ก้มต่ำไว้ก้มต่ำไว้
อ้าวหยุดก่อนหยุดก่อนสงสัยม้าฉันอยากจะพักน่ะ <laughs> ม้าน้อยโพนี่ผู้น่าสงสาร เจ้าโพนี่ตัวน้อยของฉันแกเป็นม้าที่ดีมากรู้ไหม แกมีอะไรมากมายในชีวิต แต่แกเป็นม้า ยังดีกว่าตอนเป็นคนซะอีกนะมุยมุยมุย
เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย แม่งเฮ้ย
ไว้ฉันจะคิดถึงแกนะฮะคริสหมอบลง คริสมันเดินมาแล้ว
ได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นไหม
ไอ้สัตว์เอ้ยสึกจมูกดี มียิงคุย ยายก็รู้นะมึงชื่ออะไรยายก็รู้นะมึง ไง เฮ้ยยังอยู่อีก เฮ้ย ไปที่ดิวะกูเมื่อย กูเมื่อยแบมบี้ ขอโทษด้วยนะแม่แกตายแล้วแบมบี้
แบมบี้ไหนวะ
แบมบี้ แม่แกตายแล้วแบมบี้
เฮ้ยแบลลี่ไปเร็ว
ไปเร็วคริสกูเมื่อยไหนล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยอย่าไปเชื่อกูคริสมึงต้องวอเรียกผู้กำกับโปรดิวเซอร์อะไรเนี่ยแล้วไปที่เรือ
เงียบดิวะดูก่อนว่าเขาตายยัง
Oh my god Oh my god เขาตายแล้ว เขาตายแล้ว
มึงดูปากกูกูไม่ได้บ้านะเว้ย ฟังนะมึงต้องมารับพวกกูเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูจะหยิบไส้อั่วที่มันยาว5 ฟุตมาฟาดมึงให้ปิวกันเด็นออกไปนอก
ชิบหายแล้ว เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ยคริส ดูนั่นดิ
เฮ้ย แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ my god สัตว์ เร็วๆดิแบลลี่
กูรู้แล้ว ไม่ยำเมย
เร็วๆเข้ามาเร็ว แม่งเชี่ยเอ้ยแม่งเอ้ยแม่ง เรือแม่งระเบิดแล้วอดจับแตงโมเลย
เฮ้ยนั่นมันกัปตันหรือเปล่าวะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพวกเราคือลัทธิเด็ดหัวคนเว้ยตาย เฮ้ยพวกเขายังไม่ตายนั่นไงเขาอยู่นั่น พวกแกจะมาตีหลีกันบนเกาะฉันงั้นเหรอฮะไอพวกเวนวาสฉันเจอกล้องบนเรือน่ะ นี่มันยี่ห้อไหนเนี่ยโซนี่หรือเปล่าฉันว่าน่าจะเป็นโตโยต้ามากกว่านะโตโยต้าบ้านพี่ยังผลิตกล้องถ่ายเป็นพยานไว้หน่อยนะ อย่าทำร้ายเธอ ชื่อโซฟีใช่ไหม โซฟีหาอะไรก็ชื่อเจนนิเฟอร์ ฉันอยากจะให้เธอเล่นเกมนิดหน่อยโอเค ประมาณว่าวงเวียนแห่งชะตากรรม แต่ว่าไม่ต้องมีวงเวียนแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ใช่ชะตากรรมของฉันด้วย ฉันอยากให้เธอตัดสินใจ
ตัดสินใจอะไร
ว่าใครสมควรตายมากกว่ากัน ไม่เป็นไร มาเถอะ เลือกได้เลย เธอจะเลือกใคร ไอ้นี่ หรือจะเป็นไอ้นั่น โอเค ยังไงก็ตาม ไอ้สองคนนี้ มันไม่รู้ชื่อของเธอด้วยซ้ำ ชื่อจริงๆของเธอน่ะ <laughs> โอเค ดีเจขอเพลงหน่อย
อย่ายิงผมอะอย่ายิงผม ขอโทษด้วยที่เคยเรียกว่าโซฟีแบบกระชับ คุณชื่อเจนนิเฟอร์ใช่ไหม
อย่ายิงผมเลย ผมมีลูกนะ
เฮ้ย แกไม่มีซะหน่อย ไอ้ตอแหลเอ้ย
เฮ้ย มึงอะไรโกหก มึงแค่อยากให้เธอดูไส้อั่วให้ใช่ไหม ได้โปรดเถอะโซฟี เอ้ย เจนนิเฟอร์ อย่าไม่
เชีย
ไอ้สารเลวเอ้ย ว้าว ฉันให้เธอยิงหนึ่งแต่ได้ถึงสองน่ะ ฮะ ใจเด็ดมาก
โอ้กูมึนเลยกูมึนเลย
ฉันชอบเธอ เฮ้ยวาส ดูนี่สิ เร็ว นี่ดู
อะไรวะนะ
ยังไม่มีการค้นพบ ชายหนึ่งคน คริสโตเฟอร์มินว้าว
ว้าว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 
คริสมันดูอะไรวะ
กูไม่รู้
คริสมันเอาอะไรไปวะ
กูจะไปรู้ไหมครับ
แม็กเลวิน อยู่ที่นี่
เฮ้ย
ชิบหายแล้วมาดูหนังมึงแล้ว
แม่งเอ้ย
เขา
คริสมันรู้ว่าเราอยู่นี่ จริงเหรอ ทำไงดีวะ โอ้
ไงพวก ฉันยินดีต้อนรับนาย สู่เกาะของฉัน ฉันเป็น แฟนพันธุ์แท้ของนายเลย ฉันเห็นนายเล่นหนังเยอะแยะเลยนะ แม้เราจะเจอกันผิดเวลาไปหน่อย
แม่งเอ้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยพวก ตื่นได้แล้ว
คริสหมอบลงดิวะ คริสหมอบลง หมอบลงดิเว้ย เดี๋ยวมันเห็นนะครับ
ดาราหนังใหญ่ นายดูแล้วก็เรียนรู้
ไอ้ห่านี่แม่งเพิ่งออกมาจากศรีธัญญาชัวร์
ฉันว่าไม่มั้ง
เฮ้ยสวยแล้ว เฮ้ย มันเห็นแล้ววะ
ฉันว่าฉันเห็นนายแล้วล่ะ
นานแกแจ็คพอตแตก
ดูตรงนั้น ดูตรงนั้น <laughs> ดูสิ ฉันรู้จักนาย
มันเห็นแล้วคริส คริสอย่า
อย่า
เชยเชยมันอยู่ไม่ได้แล้ว มันอยู่ไม่ได้แล้ว
ฉันเห็นมันสองคนก้มๆย่องๆอยู่นั่นแหละ และฉันก็เห็นมันอย่างกับพลซุ่มยิงเนี่ย ไปเถอะ เกาะนี้มันต้องมันระเบิดแน่ๆเลย <laughs> เราจะทำเป็นแบบเรียลิตี้โชว์มาเถอะ ตามฉันมาไอเวนวิ่งวิ่งวิ่ง
กูวิ่งแล้วกูหนีป่าลาบกูใส่เกียร์หมาแล้วเนี่ย
รอกูด้วย รอคนถ่ายด้วย
กูไม่สนแล้วจังหวะนี้กูไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้ว
เฮ้ย
เอา
โอ้ยพ่อข้อเท้าฉันแม่งหักแล้วแม่งหักแล้ว
เฮ้ยลุก เร็ว มาเร็วเฮ้ยไปแล้ว
อย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูเฮ้ยชิบหาย อย่า อย่า
อย่ายิงอย่ายิงผมอย่ายิงผมเลย
อย่ายิงผมนะ เฮ้ย ชิบหายแล้วพระเอกมาเอง ชิบหายแล้วตายหาแล้วตายหาแล้วคริส
ไปเร็วไปเร็ว
คริส คริสคริสไปเร็วไป
เร็ว เฮ้ยมาแล้ว แดกไปเลยกันคนละเม็ดสองเม็ดนี่ขนาดกูไม่เคยยิงนั้นเนี่ยว้าว้า
คริสมึงอย่ามัวแต่มันไปได้แล้ว
เฮ้ยกูลืมโทษ
ไปเร็ว เราจะไปไหนกันเนี่ย
กูไม่รู้ครับแค่ออกห่างจากไอ้พวกบ้านนั่นน่ะ
โอ้ my god โอ้
โอ้
my god
โอ้ เอาเฮ้ยวางอาวุธลงวางปืนลงวาง
holy shit
แม่งไงมันอะไรกันเนี่ยอาบแดดกันนะโผล่มาในหัว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยปล่อยกูปล่อยกู
คริส คริสช่วยกูด้วยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเบลลี่เบลลี่
เบลลี่ใจเย็นฉันจะไม่ทิ้งนายฉันจะ คริสหนีไปเถอะห
จังหวะนี้
นีไปเลย
กูต้องไปแล้ว
เวรแล้วเวรแล้วอย่าทำผมแกทำให้ฉันต้องวิ่งไอ้หอกหัก
อย่า ขึ้นคอม
ไอ้หัวแหลมเอ้ย
อย่า
เอาตัวมันมา อย่ามาพักร้อนแถวนี้ล่ะคริสนายยังอยู่ไหม ฉันโดดเดี่ยวเหลือเกิน ฉันเคยบอกนายหรือยังเกี่ยวกับนิยามของ ความบ้าคลั่งน่ะ ได้ยินฉันไหม ฉันรู้ว่านายได้ยิน ถ้านายไม่มาที่นี่แล้วก็ฉันจะเฉือนเพื่อนนายเป็นชิ้นๆเลยคอยดู ได้โปรดหยุดเถอะ หยุดฉันว่าเขาอยากจะร้องเพลงให้นายฟังนะหนีไปคริสหนีไปหนี
ไอ้ควายไอ้สันขวานไอ้หัวนกขุนทองมึงตัดทรงเฮียอะไรของมึงมึงไปได้ อ่ะ
บอกว่าอย่ายิงกูไง มึงเงียบเลยนะเว้ย
ไอ้สัตว์
เงียบนะเว้ย กูบอกให้เงียบไงเล่า
แปรงฟันบ้างนะมึง
ฉันจะฆ่าแก แล้วก็ลากแกลงไปในขุมนรก
โอ้โหโหด
แล้วก็จะฆ่าแกอีกรอบหนึ่งฉะนั้นเงียบซะหุบปากแล้วหยุดร้องได้แล้ว
ไอ้หัวขวดมึงออกห่างเพื่อนกูเลย กูบอกให้ออกไป
วางปืนลงเถอะพวก
มึงอะไรวางลง
นายวางก่อน
มึงก่อน
วางปืนลงซะ
ไม่มึงอะไรวางก่อน
มึงนั่นแหละวาง
มึงอะไรมึงเลย
มึงวางก่อน
มึงเลยครับมึงมีตั้งหลายปืน
ฉันเป็นคนพูดก่อนนะ ฉะนั้นวางปืนได้แล้วพี่ชาย
กูไม่เคยมีน้องชายตัดผมทรงแบบมึง
มันเป็นแค่คำเปรียบเทียบเพื่อให้ดูดีเฉยๆเว้ย เอาละวางปืนลงได้แล้ว
เฮ้ยถ้ามึงขยับอีกนิดเดียวนะกูยิงมึงทั้งก๊กแน่
โอ้งั้นเหรอ ถ้าฉันเดินอีกก้าวเดียว แล้วนายจะยิง อย่างนี้เหรอ
<laughs> กูบอกว่าอย่าเดินมากูยิงด้วย
เอา มึงยิงได้แม่นมาก โอ้อะไรเดี๋ยว
โอ้ตายแล้ว
ขอโทษนะแต่ว่าช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่าไอ้เมื่อกี้ทำอะไรฮะ
อย่าถามกูเลย กูตากผ้าทิ้งไว้กูไปเก็บก่อนนะไม่ต้องตามมาก็ได้
จริงๆแล้วผมแค่เสียศรัทธาในสังคมบ้านเราก็เท่านั้น มันก็เลยเกิดเรื่องดีๆแบบนี้ขึ้น มนุษย์เรามักจะมีแต่ ความลับ คนส่วนมากโหวตทางเลือกให้กับคริส แล้วเดี๋ยวผมจะจัดให้ คริส คนส่วนมากนะเขาอยากให้นายรอดกันนะ ซึ่งฉันจะอนุญาตให้นายอยู่ที่นี่ได้สัก 2-3 อาทิตย์ละกันนะ เขานิ่งอีกแล้วเล่นอย่างนี้มา3 รอบแล้วเนี่ย ฉันว่ามันไม่ค่อยตลกเลยนะตื่นได้แล้ว พูดอะไรทักอย่างสิคนเขารอดูดูนายกันอยู่วะเนี่ยคริส คริส เฮ้ยเพื่อน ตื่นสิวะ เฮ้ย
คริส คริสตื่นด้วย เฮ้ยคริส กูตายเพราะมึงนี่แหละ คริส คริส
วอส
วอสเงียบดิวะสัตว์เอ้ย
มีคนโดดร่มลงมา6 คนที่เกาะเราอ่ะ จริงเหรอ บนเกาะเราเนี่ยนะ
จริงๆ
<laughs> ได้ยินไหมคริส <laughs> ทำไมมันมีแต่คนที่มาเกาะนี้กันนะ ทั้งๆที่รู้ว่าฉันอยู่ที่นี่อ่ะ <laughs> ไปเล่นกับพวกนั้นดีกว่า ฉัน ลืมทำความสะอาดไปนิดนึง เด็กๆทั้งหลายอย่าลืมเก็บกวาดห้องและเชื่อฟังพ่อแม่นะจ๊ะ เอาละ ขอโทษด้วยนะคริส มันคงไม่นานนักหรอก จะเสร็จแล้วพวก สุดท้ายแล้ว โอเค ฉันว่าไม่มีใครอยากหาเขาหรอก <laughs> บ๊ายบายจุ๊บๆบานแจ้โอ้โห